สวัสดีค่ะ พบกับดีเจอีกแล้ว
คู่
<laughs>
ก็เล่นกันจังเลย
ครู
นี่ก็คู่กันจังเลย
อ่ะกดกดกด
อ่ะกดเลยมา
ไอ้ยาบะจอ
คู่
วันนี้เราก็ได้อัด2คลิปนะครับมาผมจะอัดประวัติของมาชูปิกชูให้ฟังอีกรอบนะครับ
ไม่ต้องอ่านนะมึงกดเถอะ
จะบอกว่าเมื่อกี้อัดคลิปแล้วลืมเปิดเสียง
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเอาคลิปฮาๆมาอยู่ท้ายคลิปนะคะ
คู่
ดูกันให้จบด้วยล่ะ
อ๋อ
ครู
ไอคลิปในตำนานแล้วเลยนะ
คู่กันจังเลย
คู่ พี่ภาคพาไปหน่อยไง
เฮ้ยภาคพาไปสวนสัตว์เชียงใหม่หน่อยได้ภาค
คู่ คู่
คู่
ไม่รู้ซะแล้วพี่ติดคุกอยู่สวนสัตว์เชียงใหม่มา20 ปี
คู่
อ้าวเป็นตัดเหรอ
ก็คู่กันจังเลยมันจะคู่อะไรกันนักหนาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนเฮ้ย
ใครเขาเหรอ
ไม่รู้ว่า
นี่ เดี๋ยวได้ผมช่วยไหมครับ
คู่
สวัสดีนะครับ
คู่ เนี่ยคุณอ่านออกครับเนี่ย information
อ้าวอ้าวมาสวัสดีครับมีอะไรให้รับใช้ครับ
อ่า
มีความร่มมี
เฮ้ยออกไปเต๋อออก
นี่
ความร่ม
ไปเต๋อ
นี่ผมมีของขวัญมาให้คุณนะ
มีความร่มรื่นอยู่ในหัวใจ
นี่มันระเบิดนี่ครับ
อ้าวโหอะไรเนี่ย
อุ้ยไปไหนวะ
ไอ้เต๋อ ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
เจ๋งว่ะพี่ภาค
ไออบอยู่ไหนวะ
เต๋อไม่เป็นคนอย่างนี้เหรอ
ขอ
เฮ้ยขออบขออบขออบ
เฮ้ยขอดิ
<laughs>
กินหัว งั้นใครหาเจอได้
ฟันเลยฟันเลยภาคฟันเลย
อย่ามาเจาะ อย่าจ้องหน้าดิ
ภาคฟันเลย ไอ
อย่าจ้องหน้าเราดิ
จ้องหน้าพี่อย่างเงี้ยจะเอาเหรอ
จ้องหน้าทำไม
จะเอาเหรอจ๊ะจะเอาเหรอจ๊ะจะไปไหนจ๊ะ
เสียงอบมันจี้ว่ะ
ไอ้ยามาเจาะ
หาอีกคนเร็วหาอีกคนเร็ว
ไอ้ยามาเจาะ
จำจำจำหายคนหนึ่งเลยจำโอ้พาไปหาพี่เอิร์ธหน่อยดิ
ไม่รู้พี่ออสอยู่ไหนไม่รู้
ตามชื่อตามชื่อ
ตามชื่อตามชื่อไปตามชื่อไป
ไอ้ยามาโจ
นี่ศพหมาที่ไหนวะเนี่ยมันนอนอยู่เนี่ย
จบผมเองแหละ
ไอ้ยามาโจไอ้ยามาโจ
โอ้มันมีดมันวิ่งช้ากว่า
เดี๋ยวพาไปหา
M7 ว่ะ
เดี๋ยวพาไปหาพี่เอิร์ธนะเออพี่เอิร์ธอยู่ไหนไม่รู้เดี๋ยวพาไปหา เดี๋ยวดู map แป๊บหาเอ็มก่อน
โอ้ทำไมของตัวพระตัวนี้มันวิ่งช้าจังวะภาค
พี่เอิร์ธอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะพี่เอิร์ธอยู่ไหนก็ไม่รู้
พี่ภาค
อะไรวะสองคนนี้มันทำไมภาคเล่นแต่มีดอ่ะแน่จริงก็มีด
ก็เลยจะหันไปยิงเลย
<laughs> ยิงทิ้งเลยโอ้โห ไปหาแล้วนะ อายาปะโจ
อ้าว
เฮ้ยสวยงามพี่เอิร์ธตายแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้
ถ้ามีปาปริก้า
อะไรก็ง่ายขึ้น
อบ มึงทำอะไรอ่ะ
จ๋า เห็นอีกแล้วอย่าออกไป ออกไป
<chuckles>
ออกไป
ไอ้ผมอยู่ในเฮ้ยผมอยู่ในรูนี่แหละ ไปไหนไม่ได้มันทะลุคู่ต่อสู้ไม่ได้เว้ย
ออกไป
ไหนไหนไหนค้างไว้ก่อนนะขอไปดูหน่อย
<laughs> มานี่มานี่มานี่มาห้องเก็บไวน์อ่ะ
ไป
มาห้องเก็บไวน์อ่ะ
ออกไป
ไปไหนอบไปไหนอบไปไหนไปไม่รอดหรอก
แป๊บนึงหาทางไปอยู่จำทางไม่ได้
อ๋อต้องขอบคุณเรานะเราเป็น ตัวล่อเวลา
เหรอ
ไอ้จำรีบๆมาเลยจำ
ไม่ต้องวิ่งมาหาเราเลยอบเดี๋ยวงั้นเราจะไป
โอ้หมันไส้แล้ว พี่เอิร์ธ <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นพี่ตูดไวๆนะ
เออเมื่อกี้ผมก็เห็น
<laughs> ทำหน้าบึ้งกันเลยทีเดียว
หายไปไหน
เราก็เห็นตูดไวๆของใครบางคนเหมือนกัน
เออพี่อบไม่มากินไวน์แล้ว
เออเราเห็นตูดของไอ้นั่นอะแอคคอร์ดไอ้ไม่ใช่แอคคอร์ดดิ
ไม่อ่ะพี่ไม่ชอบกินไวน์นะ
ชอบกินเหล้า อ้าว
น้ำอบ
เดินไปเดินมาวนกลับมาที่เดิมเฉยเลย
น้ำอบ
จ๋า
น้ำอบชอบกินน้ำใช่ไหมจ๊ะ
ไม่รู้แน่เลยอ่ะ เอ้ยอยู่ไหนอ่ะ ให้ข้าได้เดินสะดวกเถอะไอ้สอง
เฮ้ยเขาไม่รู้นะเว้ยแต่ถ้าแกวิ่งออกมาแกตายแต่เขาไม่รู้อะว่าแกอยู่ไหน
ให้ข้าเดินสะดวกเถอะไอ้สอง
เออ เต๋อเห็นป่ะเต๋อ
เหลือใครอ่ะเหลือ3 คนเลยอ่ะ
สามคนนั้นวิ่งพันสองคนนั้นวิ่งพันกันใหญ่วิ่งกัน
เฮ้ยไปไหนวะ
<laughs>
ทั่วแมปเลย
ไอ้นี่ไปไหนวะไอ้นานอามาเกดดอนตาย
จะ
จำ
โอ้ภาคเมื่อกี้เราเห็นภาคอะ
พยายามหาไอ้คอกให้เจอ แน่ใจว่าเป็นเขา
แต่
จริงๆเราเห็นไอ้นั่นป่ะไอ้พี90ทองป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออนั่นแหละทั้งจำทั้งอ่ะ
พอเจอก็ พี่อบก็ง่ายแล้ว
ไม่ไปเจอไอ้คอกไปหาไอ้คอกให้เจอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นใครตูดสวยๆใช่ปะวะไม่ใช่นี่หว่า
ไปไหนแล้ววะ
เออ
เอ
โอ้ลวง
อ้าววนกลับมาที่เดิมอีกแล้ว
อุ้ย
อะไรวะเนี่ย
นั่นไง
โอ้
วิ่งไม่เลยอะ
ไปปลุกกันดีกว่าไหม
ได้ทีไฟแล้ว
โจมตี ไม่ได้ยินเสียงขาใครแบบ
เสียงกูหรือเปล่า
ๆไม่ใช่
นั่นไงคือว่าแล้ว
นี่
เฮ้ยทำจำทำไมทำอย่างนี้วะ
<chuckles>
อะไรวะแย่งเหยื่อพี่อ่ะทำไมทำเงี้ย
ผมบอกแล้วผมได้ยินเสียงขาใครไม่รู้อะ
โอ้โหแล้วดูศพนอนตาย หัวโผล่ทะลุประตู
คือตอนแรกก็เนียนนะแต่พอ
นะ
เอ้าน้องอบ
ไอ้ปอนหวัดดี
เฮ้ยน้องอบตามมาน้องอบตามมาเชื่อเราจะหมดจะรอดตามมา
ไปดิเดินไปดิ ถ้าเราไม่รอดหรอ
เพราะเรา
ถ้าเราไม่รอดเราโทษปอน
<laughs>
<chuckles>
จำ
ฮะ
แย่งเหยื่อกูอีกแล้วโอ้โห
น้องอบน้องอบตามมาน้องอบจะรอดปึ้ง
เฮ้ยเอ้ยเรา
เต๋ออย่ามานั่นไงมันมาแล้ว
ไอเต๋อเลือดแตกเลยเมื่อกี้
แม่งตามมาทำไม เอ้ยเดี๋ยวก่อน
เอ๊ะเอ๊ะเห็นตูดใครวิ่งดีๆนะจ๊ะ
โอ้เลือดลดลง
อ้าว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 ไปไหนเฮ้ย
ยัง
ค่ะ
37อยู่ยังยิงไม่ได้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 
เออ
ค่ะตอนอ่ะ
เดี๋ยวค่อยขึ้นมาคุยข้างบน
พี่รู้แล้วพี่เอิร์ธผมจะไปเอาตรงไหน เดี๋ยวก่อนวางซีไฟไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า
เอา เจอกันโอ้ไออบ
อ้าวพี่เอิร์ธเหมือนกันเลย เอิร์ธเอาตรงนั้น
หายไปเลยอบ
เฮ้ยรอบนี้ทำไมหาพี่ออมนานจังวะ
ตบตูดไวเกิน
เฮ้ยผมเห็นใครแวบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงจะไปไหนครับ
โอ้ยภาค
อยู่ฐานอยู่ฐานยิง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  อู้เจ็บล่วง สวยงาม
โอ้ย แหลกว่ะ
ไอเต๋อแหลกมากเลยตอนเนี้ย
ๆเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเห็นตูดใครก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยพี่ขอ ถ้าเป็นไออบผมขออย่าอย่าอย่าอาจารย์อย่า
เฮ้ย นี่ไง ผมบอกแล้วผมเห็นตูดใครไม่รู้
น้ำอบอย่าขึ้นมาน้ำอบอย่าขึ้นมา
ต่อมาสวัสดีน้ำอบ
อย่า
เฮ้ยไอ้จำไอ้จำมึงลาดโอ้ยเวน
ไอ้ดำถือมีดแป๊บนึง
ไอ้เวนโอ้โห
เมื่อกี้ถามหน่อยมีคนเห็นเราปะ
เห็น
ภาคเห็นได้ไหม
เห็น
อ่ะเราไปละ <laughs>
เริ่มการไล่ล่า
ไปเว้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
อ้าว ไอเต๋อวินวอล์กอะเต๋อไปไหน
อุ้ยเกือบวิ่งไปทางเต๋อแล้ว
คุณรู้ไหมครับว่า
ดี
คุณเกือบทำผมตาย ถ้าผมไม่เบรกก่อนนะว่าคุณปัก
เอะ
นั่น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 ใครตูดไวๆ ใครวิ่งผ่าน
เอ้ยเฮ้ยเห็นตูดอีกแล้วอ่ะ
ไอ้นั่นไงว่าแล้ว
พี่อบอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยขอ
เอาแหลกแหลกแหลกทำไม
ตามมาตามมา
แหลกทำไม
นาสวัสดีอือ
พี่ค่ะ
โอ๊
หือไปจำไปหาคนอื่นเลยไป
ยไม่ ไม่ไม่
อ่ะหาเล่นดนตรี
ไม่ ไม่ ไม่
ผมบอกแล้วตูดไว
ออก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจำเห็นเราปะเมื่อกี้นี้จำหรือภาควะ
อย่าฟันอย่าฟันอย่าฟันอย่า
เฮ้ยอบวิ่งไปหาปอนหน่อยเดี๋ยวอบ
ได้เดี๋ยวเรากำลังไปหาปอนปอนเรามาหาปอนนะเราคิดถึงปอนจุงเบยปอนจ๋าปอนอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยโอบอย่ามาโอบอย่ามาโอบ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 เลี้ยวตรงนั้นไป เราเห็น
ๆสวัสดี
เอาปอน
เอาทางตันเอาโอ้โห
ปอน ปอนไปเดินไปเดินไปปอนเดินไป
มานี่มานี่ไอ้ปอน
ปอนเดินไป ปอนเดินไปปอน
4 5
ปอนเดินไปปอนเดินไปวิ่งไปเลยวิ่งไปวิ่งไป
<laughs>
ไอ้ดำนี่ควันพิษ
ควันธรรมดา
ปอนเห็นอะไรไหมปอนปอนเห็น
อ่ะใครเอา
เห็น
อะไรไหม
เห็น
เงียบ
ไปยิงบอกทำไม
รู้มันรู้แล้วเฮ้ยไอ้ยายา
เด็กเวน
เกมสุดท้ายเราไปนอนแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะทำไมตอนนี้หาพี่อมไม่เจอวะปกติหาเจอคนแรกเลย
ที่น้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นตูดใครอีกแล้วอ่ะ
แม่จำมือลางสังหรณ์ดี
นี่ไง
กูว่าแล้ว
ขอไอ้นั่นขอไอ้นั่นขอ
ไม่น้ำอบอย่ามาน้ำอบอย่ามาน้ำอบอย่ามาน้ำอบเลี้ยวขวา
รอมารอมารอมาอยู่ข้างหน้ามันเนี่ยแหละ จำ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 รอไว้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 
น้ำอบ
ตรงนั้นสเลเยอร์อยู่ด้วย
เออ มันเห็นตัวอ้าย
เฮ้ยอย่าอย่า
กำลังสองอ้าย
จำจำจำไปหาพี่เอิร์ธเลยไปหามาเกดอนเลย
ครับนี่คือการปล้น
โอเค
น้ำ
<laughs>
ขอสักหนึ่ง
อบวิ่งให้แล้วน้ำอบ
เอ้ยอย่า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 
น้ำอบวิ่งเร็วๆเลย น้ำอบวิ่งเร็วๆเลยมีระเบิดไหมพังตัวหนีไปเลย เอาไปเลยไอ้พาอยากยิงอะพาข้าให้ยิงผู้หญิงถ้าพายิงผู้หญิงถือว่าพาเป็นเกย์เหมือนไอเตอร์
ยังหาไอ้อบไม่เจอเลยอบอยู่ไหน
เอิม อบเอ๋ย <laughs> อบเอ๋ยหนีไปเถอะ
ยังหาอบไม่เจอเลยอบอยู่ไหนวะ
<laughs> อบมีระเบิดมีระเบิดไอ้นี่ไหมฆ่าตัวตายอะ
เอ้า
เนี่ยยังหาอบไม่เจอเลย
ไปยัดไปเลยอบไปยัดไปเลย
เฮ้ยอบวิ่งไปหาพี่เอิร์ธดิอบ
อบไปยัดไปเลยอบไปยัดดิน
สวยงาม
ไอ้
จะนอน
ไอ้
ยามัน
แล้วใช่ไหมจะ
จะมาจอ
จอ
นอน จะนอนกันไหมยัง
ไปเดี๋ยว
ป้า
จะนอนกันยัง
งั้นคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะคะ
ไป กลับบ้าน
หวังว่าคงจะไม่ลืมอัดเสียงแล้วกัน บ๊ายบาย โอยาซึมิ
ไอ้เหี้ยปะโจ
อิยูเมะมิเตเน่
ไอ้เหี้ยปะโจ
ไอ้จะมาจอ
คืออะไรวะ
รอ
มีถั่วไหม
มากดกันเลยดีกว่ามา
เมาแล้วเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บอธิบายก่อนอายะปะเจาะนี่คืออะไรอายะปะเจาะที่พูดกันนี่คืออะไรทำไมเราไม่รู้เรื่องอะไรไหน
โอ้แฟนหายไปยูจีนหายไปไหนไม่รู้ ไอเต๋อมัน <laughs> ไอเต๋อมัน นั่นแหละมันคิดขึ้นมาแล้วนะ
อายะปะเจาะ
30 วิแล้วหาชิมิ
เฮ้ยนี่
ใช่
นี่ตรงนี้ตรงนี้ขอแนะนำขอแนะนำนี่น้ำอบตรงนี้เลยน้ำอบตรงนี้น้ำอบตรงนี้ตามมาตามมา
เดี๋ยวจะฆ่าตัวตายแล้วกัน กูว่าละกูว่าอะไรปอนตรงนี้แน่นอนกูว่าละ
นี่ขอแนะนำ
<laughs>
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
อย่าตาม
เฮ้ยได้
เออ
เฮ้ยแต่เงียบๆไว้นะเว้ย
ไม่รู้ ไม่รู้หรอก เฮ้ยปอน
ผมเปิดแผนที่ดูเลยอะ
ไอปอนมาไอปอนลงมา
ไอปอนข้างล่างข้างล่าง ลงมานี่ดิ
ไปไหนอ่ะ
มานี่เดี๋ยวเฮ้ยไม่ต้องมาละไปไกลไป
เป็นโลนาให้เป็นโลนาให้
เออ
<laughs>
เงียบเงียบ
ถ้ามันใช้สไนนี่ piercing shot ได้เลยเนี่ย
เอาเงียบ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  เงียบมันโจ้
เจอไอ้เหี้ยปะโจ
เอาโป
มันคืออะไรอ่ะด่านนี้มันคืออะไรเนี่ยเดินวนไปวนมาแล้วกลับมาที่เดิม
เนี่ยระดับได้ละไอปอนอย่าออกไปดิ
ดูไงดูไง
มาแล้วมาแล้ว
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
โอ้ยโอ้ย ดูเลยได้ยิน
อยู่
เออใครวะ
ไปวะ
มันจะมีใครมีควันพิษอีกอะ
ไอเต๋อ
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วระวังระวังระวังเอ้ยอย่าฟันดิ
เอ้า เสียงไปแล้ว
ไอเหี้ยปะจ๊อ เฮ้ยเราไปไหน
อยู่ไหนกันวะ
มาแล้ว อุ้ย
เพื่ออะไร <laughs> เพื่อ
ไม่ได้ยินเสียงอยู่แถวเนี้ย
<laughs> ไอเหี้ยปะจ๊อ
พวกยูอยู่ไหนกัน
กระโดดลงน้ำว้าย
อุ้ย
โอ้โอ้ไม่ผ่านเมื่อกี้
เออ <laughs> ไอ้เหี้ยปะจ๊อ
หายไปไหนกันหมด
เต๋อครับ เมื่อกี้คุณเห็นแบบผมใช่ไหมครับ
ไม่ผม
เห็น
ไปกันหรือเปล่าพี่หนึ่ง
แต่งงาน
อู้ เมียว
อุ้ย ไอ้เหี้ยปะจ๊อ ไอ้เหี้ยปะจ๊อ
ไอ้20 วิบุกเลยนะเอ้ยอย่าให้มันเห็นนะไว้บุกแบบเงียบๆเฮ้ยใคร
20 วิบวกเลยดีกว่า
มาเราแยก
แยก
ระยะปะจ๊อ
คู่รอแล้วแยกคู่รอแล้วมาเลย
ไม่รู้รู้แค่ว่ายังไงมันมาปุ๊บมันหัวแตก
เอ้ย แกบวกกระโดดลงน้ำกระโดดลงน้ำ
เอาวะล่ะ
กระโดดลงน้ำนะ
คือแบบว่าเอ้ยเราหนีรอดแล้วเว้ยกระโดดลงน้ำกันดีกว่า
<laughs> ว่ายน้ำหนีอ่ะ
เฮ้ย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 
หนึ่งไปเอ้ยไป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 โดดดิโดดโดด
ปะโกโกโก
เอาเฮ้ย
เอ้ย
โอ้ย เฮ้ยไม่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 เรียกก่อน
งงกับด่านอะ
เงียบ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 
ได้ยินอ่ะ
โอ้
โอ้ย
ยสวยงาม
โอ้ยศพลองกองหน้าเลย
งงตั้งนาน
จำเมื่อกี้เห็นอะไรไหม
เอ๊ะ
มี4ตัวอยู่ร่วมกัน
<laughs>